ฉีด Radiesse เสร็จแล้วนะคะทุกคนหน้าโกะก็รู้สึกว่ามันฟูขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็ตรงใต้ตาก็ฟูขึ้นด้วยนะคะ ส่วนร่องแก้มก็คือไม่ต้องพูดถึงคือดีขึ้นแบบเยอะมากๆนะคะ อันนี้คือ รู้สึกว่าเป็นหัตถการที่ทำแล้วมันคุ้มค่า แล้วก็ไม่จกตานะ สวัสดีค่ะโกะนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ DSclinic นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปรึกษาคุณหมอเรื่องปัญหาผิวหน้านะคะ คุณหมอมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ สวัสดีนะครับน้องโกะครับ วันนี้มีอะไรมาปรึกษาหมอครับ
โกะอะออกกำลังกายหนักเหมือนผอมลง ก็กังวลตรงร่องแก้ม แล้วก็แบบพวกรูขุมขนมันรู้สึกเริ่มแบบว่าเหี่ยวเหี่ยวไม่ค่อยสดใสดูหน้าแบบเหมือนคนมีอายุ
ครับ
ก็เลยอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำ
ได้ครับ มีงานผิวตัวใหม่ที่เข้ามาเป็นเทรนด์ในปีนี้นะครับ ตัวนี้เรียกว่า Radiesse นะครับ เป็นงานผิวแล้วก็ช่วยย้อนวัยผิวด้วย แล้วก็สร้างกรอบหน้าด้วย ก็จะช่วยแก้ปัญหาให้น้องโกะเลย เพราะว่าของน้องโกะจะมีปัญหาเรื่องกรอบหน้าที่มันอาจจะยังไม่ค่อยชัดบ้าง พอเรามีอายุเราผอมลงเนี้ยครับ พวกร่องแก้มร่องน้ำลาย แล้วเวลาที่เรายิ้มริ้วรอยต่างๆ มันก็เริ่มมาตัว Radiesse นะครับก็จะเป็นงานผิวนะครับ ตัวนี้จะเป็นกลุ่มฉีดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการทำเดี๋ยวเราก็จะมีแปะยาชา แล้วก็มีฉีดยาชาก่อนทำนะครับ เจ็บนิดนึงตอนฉีดยาชา แต่ว่าขั้นตอนเกี่ยวกับของ Radiesse เนี่ยเจ็บน้อยมากนะครับ มันเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของเราเอง ผิวก็จะฟูจะ glow ขึ้นทันทีหลังทำผลลัพธ์เนี่ยยาวนานถึง สอง ปีทำทีเดียวคุ้มมากครับ งั้นเดี๋ยวไปกันเลย
แล้วก็คลีนหน้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแปะยาชากัน แล้วก็พร้อมฉีดได้เลยนะคะ พอฉีดเสร็จก็คือต้องเรียกว่าน้องโกะนะคะ เรียกพี่โกะไม่ได้แล้ว ชาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอฉีดกันเลย
อันดับแรกหมอก็จะประเมินหน้าก่อน แล้วก็ออกแบบในการดีไซน์หน้านะครับ อย่างของน้องโกะนะครับที่เราอยากได้มากๆก็คือน้องเป็นคนสวยอยู่แล้ว แต่ถ้ามีกรอบแนวขากรรไกรเนี่ยก็จะสวยขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเกิดหน้ามันเฉียวขึ้นมันยกหน้าได้อีก การที่เราเติม volume ทางด้านข้างเนี่ยครับมันก็จะช่วยในการเติมดึงร่องแก้มเข้าไปได้ในอัตโนมัติ แล้วก็ของน้องโกะอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีปัญหาเวลามาซูมใกล้ๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของรูขุมขนกว้างนะครับ การที่มีคอลลาเจนเรื่องของรูขุมขนดีขึ้น ผู้หญิงก็จะแต่งหน้าสวยขึ้น แล้วก็รูขุมขนเล็กลงคุณภาพผิวต่างๆ ก็จะดีขึ้น เราก็จะเติมมาแก้เรื่องของคุณภาพผิว นี้ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมตัวเรื่องของยา Radiesse นะครับ ก็จะมีขั้นตอนในการที่ผสมกับตัวเรื่องของยาชานะครับ จากตัวยา Radiesse หนึ่งจุดห้า ซีซี นะครับ นี่ก็จะผสมให้กลายเป็น สี่จุดห้า ซีซี นะครับ ทำการฉีดตัว Radiesse ให้กับน้องโกะครึ่งหน้าข้างขวานะครับ เทียบกับข้างซ้ายที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ เดี๋ยวน้องโกะหันด้านข้างนิดนึงนะครับ จะเห็นนี้เรียกว่าแนวขากรรไกรนะครับ แนวจอลายก็จะคมชัดขึ้น เปรียบเทียบกับอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ข้างซ้ายก็จะมีความหย่อนคล้อย มีความเป็นโค้ง อันดับที่สองก็หมอทำการฉีดเติม volume ด้านข้างนะครับ เพื่อจะดึงหน้าน้องกบให้ดูเฉี่ยวเป็นนางแบบมากขึ้น หน้าก็จะดูยกขึ้นนะครับแล้วก็อันดับที่สามก็คือดูสังเกตเดี๋ยวว่าเรื่องงานผิวนะครับ ผิวรูขุมขนก็จะดีขึ้นเต็มขึ้น แล้วก็ตัวร่องแก้มก็จะดีขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นงานเติมเต็มงานผิว contour หน้าแล้วก็ลิฟต์หน้าขึ้น เป็นยังไงเจ็บไหมครับน้องโกะครับ
ไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอมือเบามาก แล้วก็รู้สึกแบบหน้ามันจะเด้งๆอ่ะ
ครับลองดูกระจกดูเนาะเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย หน้าด้านนี้รู้สึกว่ามันยกขึ้นเลยอะค่ะ แล้วก็ร่องแก้มตรงนี้ก็คือหายหายไปเลย
ครับผม
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปลุยอีกข้างหนึ่งกันต่อเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับน้องโกะลองดูกระจกได้เลย
โห โห หน้าแบบว่าฟูขึ้นเลยค่ะคุณหมอ คือตรงใต้ตาสังเกตได้เลยว่าแบบมันยกขึ้นจริงอ่ะ มันฟูขึ้นนะคะคุณหมอ
ครับนี่เราทำการฉีด Radiesse ให้น้องโกะทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าหน้าน้องโกะก็จะดูเฉี่ยวขึ้น มันเป็นการเติมเรื่องของ volume ด้านข้างนะครับ ทำการเรียกว่ายกหน้าลิฟต์หน้าด้วยตัว Radiesse แล้วก็ตัวกรอบหน้าสองข้างนะครับ ก็จะคมขึ้น แล้วก็ตัวร่องแก้มที่หายไปก็ทำให้ดูเด็ก และหลังจากนี้ Radiesse นะครับจะทำการย้อนวัยผิว กระตุ้นเซลล์ผิวเด็ก แล้วก็ทำให้มีคอลลาเจนเพิ่มขึ้น น่าจะเด็กไปกว่านี้อีกครับ
หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ ดูแลในเรื่องของความสะอาดนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีรูเข็มอยู่นะครับ ก็หลีกเลี่ยงอย่าให้มีสิ่งสกปรกเข้าไปนะครับ แต่ว่าเรื่องของอาหารการกินสามารถดูแลได้ตามปกติ แต่ว่าเพื่อป้องกันการบวมนะครับ ก็งดแอลกอฮอล์ งดปลาร้าสักวันถึงสองวันก็ได้ครับ